สวัสดีค่ะจี้เพ็กร้านขายเครื่องแกง ภูเก็ตนะคะ ขายทางออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาทำเมนูของคนภูเก็ตนะคะ คือกุ้งซามป่าย อาหารพื้นเมืองภูเก็ตนี่เครื่องปรุงนะคะ มีกุ้งสด ประมาณครึ่งกิโลแล้วใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่น แล้วก็มีเนี่ยพวกสมุนไพรต่างๆนะ หัวหอมหัวกระเทียม พริกเม็ดสีแดงสีเขียวอย่างละเม็ด นะหอมก็10หัว หอม5หัวกระเทียม5กีบรวมแล้ว10แล้วก็ไอ้นี่มันแง่งหนึ่ง ขมิ้น สดนะคะ แล้วก็ตะไคร้2ต้นเอาอ่อนๆนะคะ ใช้อ่อนๆเลย ใช้แต่หัวมันอย่างเงี้ย2ต้นพอ แค่นี้เครื่องปรุงมันก็มีชูรสหน่อยนึง แล้วก็มีกะปิ น้ำตาลไอ้ น้ำตาลปิ๊บ น้ำมะขามเปียก เครื่องปรุงมันมีแค่นั้นเอง นะออกมารสชาติจะอร่อยทำให้ได้3รสเอาใส่น้ำมันสักหน่อยนะคะ กะปินะ เครื่องปรุง อธิบายหมดแล้วนะ มีครบหมดทุกอย่าง ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปผัดเลย ใส่พร้อมกันหมดเลย เมนูนี้ทำง่าย เติมน้ำหน่อยนึง น้ำตาลปี๊บ ประมาณ ช้อนหนึ่งนะ1ช้อนแกง เอาน้ำมะขามเปียก ประมาณสักช้อนเหมือนกัน ทำมา3ช้อน หนึ่ง ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตอนนี้เราใส่กุ้งเลย ลิ้นนมเลย เราแทนกะทิได้เลยนมเนี่ยอร่อยมาก นมข้นจืดคาร์เนชั่น ลองปรุงรสขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับที่เราใส่กะทิเลย อร่อยกะทิอีกรสชาติมัน อร่อยสุดยอดนี่ยังขาดแต่อะไรรู้ไหม น้ำปลาอย่างเดียว น้ำปลาเราปรุงทีหลังนะคะ ความเปรี้ยวก็ยังขาดอยู่นิดนึง เติมหน่อยนึง ให้ได้3รสนะคะอาหารนี้ต้องได้3รสมันหวานนิดนึงเปรี้ยวตาม อย่าให้เผ็ดนะคะ สุดยอดเลยได้3รสโอเคเป็นอันว่าเสร็จ ได้ถ้วยพอดีครึ่งโลเนี่ย
กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
อร่อยมาก ทำขึ้นมาแล้วกินได้3รสรสชาติอร่อยมาก แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจ ก็สั่งเครื่องแกงมาทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แล้วถามหมายเลขข้างล่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ